เนาะเขาบอกว่า กูบอกให้มึงเลิกทำเถอะเกษตรน่ะ
ครับ
มันไปบ่รอดดอกอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็ ที่ก็มีนิดเดียวจะไปหาเที่ยวปลูกอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เองก็รู้สึกว่า เอ้าที่มีหน่อย มันต้องมีมันต้องอยู่ได้ไหมทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นอะนะเองก็เลยเกิด
ครับ
มานะมันบ่เลิกดอกยังไงก็ทำให้เจ้าของมีกินก่อนว่าเรื่องที่ขายก็ค่อยว่ากันอย่างเงี้ยนะพี่บ่ซีเรียส ทำแล้วมันจะสำเร็จไหมบ่รู้บ่ได้สนใจตรงจุดนั้นนะคะ
ครับ
ให้เจ้าของอยู่ได้
ขอแต่ลงมือทำเดี๋ยวช่องทางมันก็จะมาเองเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ การตลาดพี่ก็บ่มี
อ๋อ ครับ
เทคนิคการขายพี่ง่ายๆเน้นโชว์ของแต่ว่ารายได้มันมาทุกวันอย่างอ้อยดำอ่ะพี่ขายแต่ก่อนพี่ขายกิโลละ200เนาะ
ครับ ครับ
อ้อยดำ ขายกิโลละ200ได้เช้านึงเช้าละ2,000เช้าละ1,500
อื
ทุกวันนะขายเฉพาะอ้อยดำ
ม ครับ
ส่งลูกค้า เพราะว่าจะ คนที่เขาจะรู้วิธีการไปเข้าตำรับยาอย่างเงี้ยค่ะยาสมุนไพรเนาะเขาก็จะ
ครับ อืม
มาเอาไป เข้าสูตรเขา
ครับ
ค่ะ
อืม
หลายคนมาบ้านพี่ก็บอกว่า มันมีแค่70ตารางวาจะไปปลูกอะไรเหรอมันจะสร้างเงินได้ยังไงมองยังไงมันก็บ่เห็นเงินแม่นบ่
ครับอืม
แต่ว่าเทคนิคการสร้างเงินของพี่ก็คือการมองต้นไม้ให้ออกแต่ละชนิดมีประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ
เราเองจะเอาไปแปรรูปยังไงต้องรู้จักการแปรรูปแล้วก็การเพิ่มมูลค่า ให้กับต้นไม้แต่ละชนิดแล้วเงินมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเอง
ครับ อื
โดยที่เราบ่ต้องวิ่งไปหาเงิน
ม ครับ
แต่ก่อน คือเปิดร้านเสริมสวยใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องอยู่กับสารเคมีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนจะต้องดิ้นรนทำงานเพื่อหาเงินแล้วก็มาซื้ออยู่ซื้อกินแต่ทุกวันเนี่ย
ครับ
ก็อยู่เฉยๆเงินวิ่งมาหาเราเสร็จแล้ว
โอ้
เราก็ปลูกทุกอย่างที่เราชอบกินนะคะ
ครับ
เราชอบกินอะไรปลูก
ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับเกษตรแปลงจิ๋วนะครับ พื้นที่มีบ่หลายนะครับก็สามารถปลูกอยู่ปลูกกินใช้ชีวิต ได้อย่างแบบ คุ้มค่าและก็มีความสุขนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับเนาะพี่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ค่ะ ชื่อเกลณัฐนการรัตน์รอดวินิตนะคะ ค่ะ
อืม
พิกัดที่นี่ก็อยู่บ้านหนองยางใหม่ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะ
ครับผม เป็นจั่งใดมาจั่งใดครับคือได้มาเฮ็ดเป็นเกษตรแปลงจิ๋วครับ
ก็ที่แรกนะคะ เป็นคนบ่มีที่เนาะ มีที่พื้นที่ทั้งหมดนี่70
ครับ
ตารางวาค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจว่า คำดูถูกหลายๆอย่างเนาะ ก็เลยทำให้เราอยากปลูกอยู่ปลูกกินให้มันอยู่ได้อะค่ะ
ครับ
ให้ทำยังไงให้เจ้าของอยู่รอดบนพื้นที่หน่อยๆแค่เนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เริ่มวางแผน ว่า จะปลูกพืชชนิดไหนก่อน แล้วก็ อาจจะทำระบบน้ำแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เริ่มต้นก็มีการ ขุดคันล้อมรอบสวนก่อนค่ะ เพื่อเป็นการ
อืม
ชาร์จน้ำลงดินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ต้นไม้เราชุ่มชื้นตลอดเวลาค่ะ ก็จะมี
ครับ
น้ำใช้ค่าไหลสู่ร่องสวน เสร็จแล้วมันก็จะล่นไปร่องแรกร่องสองร่องสามคือเต็มบ่อแรกก็ไหลไปร่องที่สองที่สามอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือน้ำฝนเวลามันตกลงมานี่เราก็สามารถบริหารจัดการได้ทั้งเบิดเลยในพื้นที่ของเราบ่ได้ไหลไปไส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ครับพี่
เอาลงดินลงธนาคารน้ำใต้ดินค่ะ
อืม
อยู่นี่เรามีธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดค่ะ แล้วก็มีส้วมพันปีก็มีค่ะ
ครับ อ๋อเอาพาพี่น้องเราย่างไปเบิ่งหน่อยครับมีกิจกรรมข้างในมีหยังแหน่
อ่า สำหรับเอาธนาคารน้ำนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด
ครับ
เริ่มแรกก็จะมีการขุดให้ความกว้างนี่ก็เอาที่เราชอบเลยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้ว ลึกกับประมาณสักเมตรกว่าๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ท่อลงไป ท่อตัวนี้ก็คือเป็นการระบายอากาศเนาะ เวลาน้ำตกลงมาปุ๊บแรงดันอากาศมันจะเยอะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเราเสร็จแล้วเราก็ใส่ยางรถยนต์
ครับผม
เข้าไป ในบ่อ
ครับ
ใส่ไปประมาณ4เซนนะคะยางรถยนต์เก่า เสร็จแล้วเราก็ ใส่หินไปเกือบเต็มอะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผ้าเขียวอะค่ะ มาปูให้เต็มเลย เสร็จแล้วก็ใส่หินก่อสร้างอีกรอบนึง
ครับ
เสร็จแล้วแล้วก็ตกแต่งให้มันเสมอกันนะคะเสมอกับพื้น
อืม
เวลานั้นมันก็จะรับน้ำจากชายคามาลงตรงนี้ค่ะ เป็นการชาร์จน้ำลงดิน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็เฮ็ดให้พื้นดินเรานี่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ก็หลังจากทำมาประมาณ3ปีนะคะ
อืม
ก็คือ ต้นไม้ที่อยู่ในสวนเนี่ยบ่ได้รดน้ำเลยค่ะ
อืมบ่ได้รดน้ำเลย
หน้าแล้งก็คือสมมุติว่าหน้าแล้งใช่ไหมคะเรามองดูหน้าดินนี่มันจะแห้งเนาะแต่พอเราขุดลงไปประมาณ30เซนนี่ยังมีความชุ่มชื้นสูงค่ะ
ครับ โอ
ก็ผล้จากการที่เราเก็บธนาคารน้ำเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็คือธนาคารน้ำเราจะทำเป็นจุดๆรอบสวนเลยค่ะ
ครับ
มีทั้งหมด5จุดในพื้นที่เนี่ยค่ะ
อืมครับ
ตรงนี้นะคะ ก็ จะมีเป็นคลองไส้ไก่น้อยๆนะคะ ที่ไหลออกมาจากหลังห้องน้ำห้องครัวเรานะคะ
ครับ ครับ
ก็คือจะไหล มาทางเนี้ยค่ะ แล้วก็จะขุดเข้าไปเป็นคลองไส้ไก่น้อยๆเข้าไปในร่องสวนนะคะ
อืม
เข้าไปหาต้นไม้ก็คือบ่ต้องรดน้ำเป็นการบริหารจัดการน้ำในครัวเรือนให้มันแบบ
ครับ
ใช้ประโยชน์สูงสุดนะคะ
ครับน้ำล้างถ้วยล้างจานเรานี่เนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะน้ำอาบน้ำทุกอย่างเลยค่ะไหลมาทางเนี้ย ก็คือ
อืม
ก็คือบ่ต้องไปรดต้นไม้บ่ต้องมาพะวงว่าเวลาเราไปธุระใช่ไหมคะว่าจะต้องรดต้นไม้ก็คือทุกวันนี้ปล่อยสบายเลยบ่ต้องไปสนใจอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ แนวคิดม่วนนี้เราได้มาจากไสครับพี่
จินตนาการเอา
จินตนาการ
ก็คือนั่งคิดว่าแต่ละวันเนี่ยน้ำที่มันไหลออกไปเนี่ยมันจะไปทิ้งไปไหนแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไปเฉยๆเนาะ
ครับ
ก็ทำยังไงให้มันเกิดการบริหารจัดการแบบสูงสุดให้ได้ประโยชน์สูงสุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อย่างคลองไส้ไก่ก็ดูมาจากโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมคะที่เขาขุดคลองไส้ไก่
ครับ ครับ
แต่ของเราก็จำลองมาหน่อยๆแล้วก็เอามาใช้ในครัวเรือนเราให้มันเกิดประโยชน์
ครับ อื ม ครับจุดนี้คือหยังครับพี่
ตรงนี้เป็นส้วมพันปีค่ะ
สวนพันปี
ค่ะ ตรงนี้ส้วมพันปีนี่ได้ความรู้มาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานสิริปัญโยค่ะ แล้วก็ท่านอาจารย์ดร.โกวิทดอกไม้ค่ะ
ครับ
ที่ท่านเมตตาให้ความรู้ตรงนี้มาสำหรับการแก้ไขปัญหาส้วมที่มันเต็มนะคะ
อืม ครับ
โดยประโยชน์ของเขาก็คือ เป็นส้วมพันปีก็คือบ่ต้องดูดส้วมเนาะ ก็คือแก้ปัญหาโดยการ
เฮ็ดจั่งใดครับคือบ่ต้องดูด <chuckles>
ถ้าบ่อเดิมใช่ไหมคะอยู่นี่คือจะมีปัญหา
ครับ
ส้วม ช่างเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาแล้วเขาทำระบบท่อวางบ่มีความลาดเอียงอะค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วที่นี่ น้ำมันก็ลาดบ่ลงลาดที่7 ขันก็บ่ลง
อืม ครับ
ก็เลยแก้ปัญหาทำยังไงเนาะจะให้เราแบบ คือบ่มีปัญหาไอ้ส้วมเต็มอีกอะนะก็ได้ความรู้ตรงนี้มาปุ๊บพี่ก็มาแก้ปัญหา
ครับ
โดยการ บ่อเดิมอะค่ะบ่อเกอะเนี่ยเนาะ
ครับ
เรามีอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เราก็มาเจาะรู ปอกบนนะคะปอกบนสุดเจาะรูหนึ่งรูสองรูสามรูอย่างเงี้ย
ครับ
ครึ่งหนึ่งของวงกลมอะค่ะ
ครับ
เจาะรู เสร็จแล้วรูก็ใหญ่สักประมาณขนาดเนี่ยค่ะให้น้ำมันล้นออกมาแล้วก็มาหาบ่อพัก
ครับ
บ่อพักตรงนี้ก็คือเราขุดเบิกออก
อืม ครับ
ครึ่งหนึ่งของวงกลม
ครับ
ขุดลึกลงไปประมาณ2 เมตรแล้วก็กว้างสัก2 เมตรจะเอา4 เมตรก็ได้แล้วแต่ขนาดพื้นที่ของแต่ละคนนะคะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วขุดลึกลงไปปุ๊บเราก็ไปหาหินเก็บหินมาจากในสวนในไร่อะค่ะแล้วก็เอามาลงใส่อัดให้เต็มเลย
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเหลือประมาณสัก20 เซนเราก็เอาเป็นหินก่อสร้างอะค่ะเอาอิฐก่อสร้างมาโรยโรยทับอัดให้แน่นๆเสร็จแล้วเราก็ฉาบปูนปิด
ครับ อืม
แล้วพื้นที่ตรงนี้สามารถทำประโยชน์อย่างอื่นได้โดยที่ส้วมเราก็บ่เหม็นค่ะแล้วก็บ่ต้องดูดส้วมบ่ต้องเสียตังค์สักบาท
ครับ อ๋อ ครับ
ตรงนี้ทำมาประมาณ2-3 ปีได้ค่ะ
โอ
ก็จบ้เลย
ครับ
ก็บ่ได้ดูดส้วมอีกเลยเดี๋ยวนี้โบกมือให้เขาอย่างเดียว
โอ้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยเนาะครับเนาะ
ใช่ เราต้องเนี่ยอาจจะเป็นท่อระบายอากาศก็คือเราต้องมีท่อถ้าบ่มีมันก็จะระเบิดนะคะ
ครับ อืม
ก็มีท่อระบายอากาศตรงนี้ก็เอาสแลนคลุมเสร็จแล้วเองก็ปลูกวานิลาเนาะอนาคตก็คือตรงนี้จะเป็นโซนสุ่มวานิลา
อืม
เราก็จะได้เก็บวานิลาขาย ให้เขาเลื่อยขึ้นเนี่ย
ครับ
แล้วต่อไปก็จะให้โซนนี้คือบ่ให้ใครรู้ว่ามันเป็นส้วมอะนะ
อ
เอาไว้เป็นหม่องนั่งจิบกาแฟนั่งพักผ่อนไปนะคะ
ืม โอ้แต่ผมถ้าพี่บ่บอกนี่ก็บ่รู้คือกันนะครับนี่
ค่ะ
โอ้ดีแฮงครับพี่น้องสามารถเอาไป ใส่ปรับใส่ได้เลยนะครับพี่น้องนี่เอาเป็นแบบอย่างได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่า ดีแฮงครับ
เราก็สามารถปลูกอะไรคุมมาตรงนี้ก็ได้ค่ะเป็นไม้เลื่อย
ครับ อืม
เป็นประโยชน์ได้ โดยที่บ่มีใครรู้ว่าตรงนี้คือท่อส้วมของเองอะนะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ดีมากๆเลยครับผม
แล้วโซนทางนี้เนาะก็เป็นไผ่หลอดไผ่หลอดนี่เราก็เอาหลอดเอาไว้ใช้งานเป็นหลอดดูดกาแฟหลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาแปรรูปืได้
ครับ อ ม
เราก็กั้นตรงนี้เพื่อบ่ให้เขาเห็นข้างหลังมันเป็นห้องน้ำ
ครับ
เออ
อ๋อครับ
กับอนาคตถ้ามันอึมครึมหมดตรงนี้มันก็เป็นหม่องนั่งแบบโซนส่วนตัวเนาะ
ครับ
แบบสบายใจเลยอะค่ะ
ร่มรื่นน่าอยู่เนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ก็เอาพวกกาใหม่มาชำเพาะวางไว้ก่อนบ่มีหม่องยัด
<chuckles> ครับ โอเค
ก็จะประมาณเนี่ยค่ะคือมันก็แก้ปัญหาแล้วก็จบเลยแล้วบ่ต้องเสียตังค์ดูดซ่วมอีกต่อไปค่ะ
ครับ อื ม
อันนี้ก็อยู่ได้จัก500 ปีเนาะ คือพื้นที่พี่มันหน่อยพี่ก็เลยเอาแค่2
<chuckles>
เมตรลึก2 เมตร
ครับ
แต่ถ้าคนไหนมีกว้างก็เอาแบบอยากอยู่หลายๆพันปีก็ใส่ไปโลดมีแรงขุดส่ำไหนก็เอาเลยอะค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืมครับแล้วแต่เราสิเอาไปปรับใช้อีกทีหนึ่งได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับมันพื้นที่ 70ตารางวานี่มีต้นไม้จักชนิดครับอยู่นี่
อยู่นี่ประมาณพันกว่าค่ะ
พันกว่าชนิด
พันกว่าชนิดค่ะ
ป๊าดมีอิหยังแหน่
ก็ มีดีปีหมากไผ่หลอดค่ะแล้วมะเขือเทศโรสแมรี่
ครับ ครับ อืม
ตระกูลบอนสีก็หลายอย่างค่ะมะ
อืม
นาวก็หลายสายพันธุ์ค่ะ แล้วก็เป็นมะพร้าวมะพร้าวก็หลายสายพันธุ์คือเราไม่ได้แบบปลูกมะพร้าวแค่ชนิดเดียวอะค่ะทุกอย่างพืชแต่ละชนิดจะมีหลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ พื้นที่น้อยๆจั่งซี้ก็สามารถปลูกมะพร้าวได้คือกันบ่ครับ
ใช่ค่ะอยู่นี่มีมะพร้าวประมาณ28ต้นค่ะ
โอ้ 28ต้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ
ปลูกแบ้บเป็นเทคนิคปลูกแบบร่วมก่ออะค่ะ
อืมอ้าวเทคนิคนี่พอได้ พาพี่น้องเราไปเบิ่งว่าเทคนิคปลูกจั่งใดครับรวมกอ
ต้องไปทางนู้นค่ะ
ครับ
อย่างต้นหมากเนี่ยนะคะก็คือเราจะ
ครับ
บ่แม่นว่าปลูกหมากแค่เก็บผลขาย
อืม
คือเราต้องการได้กาบหมากกาบหมากเพื่ออนาคตจะไปทำจานค่ะเป็นทำจานทำถ้วยทำแก้ว
ครับ อืม
อนาคตจะทำเป็นเครื่องปั๊มอะค่ะมีเครื่องปั๊มแล้วก็มาปั๊มจานปั๊มอะไรเอาไว้จำหน่ายแล้วก็เอาไว้ใช้ในบ้านเราเพราะว่าอนาคตจะทำเป็นคาเฟ่ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อโอ้ดีแรงครับพี่น้อง
ที่นี่ก็ ค่ะที่นี่ก็จะมีการปลูกพวกไม้ประดับ อันนี้นะคะพวกไม้ประดับเนี่ยก็คือปลูกตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกไว้เฉยๆนะประดับให้มันสวย
ครับ ครับ
แล้วประโยชน์ก็คือเราตัดกิ่งเอาไปชำอะค่ะ
อืม
ชำแล้วเราก็ขายได้ อ่ะ
อ๋อ
เราก็ต้นดิปีดิปีแล้วก็ปลูกคู่กันเลย
ครับ
ใส่หลุมเดียวกันนะคะ เวลาได้น้ำได้อะไรก็พร้อมกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ตัดดีปีเอาไปชำขายคือทุกอย่างที่ปลูกในเนี่ย
<chuckles> อ๋อ ครับ
จะได้ประโยชน์สูงสุดทุกอย่าง
ครับ
จะมีการเอาไปต่อยอดก็คือขายกิ่งพันธุ์ขายต้นพันธุ์ค่ะ
ครับ
รายได้หลักๆของเราจะมาจากการขายต้นพันธุ์ทุกชนิดที่อยู่ในสวนเราอะค่ะ
ครับ
ขายเมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะ
อืมสามารถสร้างมูลค่าได้พร้อมเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องมีพื้นที่หลายเด้อครับพี่น้องเด้อ
ก็ ใช่ค่ะ
เป็นการบริหารจัดการในความคิดแล้วก็การจินตนาการไปนำเด้อครับพี่น้องเด้อ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก่อนอื่นเลยพี่ใช้เทคนิควิธีการมองต้นไม้ให้มันขาดอะค่ะ
ครับ
ว่าต้นไม้แต่ละชนิดมีประโยชน์มีคุณสมบัติอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สมมุติว่าอย่างหมากนี่เราก็ขายลูกหมากได้ใช่ไหมคะ
ครับ
หมากเขาก็เอาไปทำแปรรูปเป็น ยาเป็นตัวยาเป็นสมุนไพรหลากหลายอะค่ะแล้วก็ ตัวกาบหมากเราก็ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเงี้ย
อืม
มันเพิ่มมูลค่าได้ทุกอย่างแต่ให้เรามองต้นไม้แต่ละชนิดให้ออกค่ะ
ครับ ครับเราต้องมองให้ขาดไปเลยแม่นเนาะครับเนาะ
ว่า ใช่ ว่าประโยชน์อะไรอย่างยอหนึ่งต้นขายใบ ขายผลขายเมล็ด
ครับ
อ่า หน่วยย่อเขาก็ไปเข้าเครื่องสำอางค่ะ
อืม
จะมีโรงงานมารับซื้อถึงบ้าน
ขายได้เบิดทุกส่วนเลยติซั้นครับ
ทุกส่วน
ป๊าดพี่น้อง
ใบแล้วก็ขายโลละ20 บาท
ครับ
อย่างเมล็ดก็ขายซองน้อยๆค่ะซองละ20อย่างเงี้ยก็คือเป็นการสร้างรายได้ทั้งหมด
ครับ อืม
หลายคนมาบ้านพี่ก็บอกว่า มันมีแค่70ตารางวาจะไปปลูกอะไรเหรอมันจะสร้างเงินได้ยังไงมองยังไงมันก็บ่เห็นเงินแม่นบ่
ครับอืม
แต่ว่าเทคนิคการสร้างเงินของพี่ก็คือการมองต้นไม้ให้ออกแต่ละชนิดมีประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ
เราเองจะเอาไปแปรรูปยังไงต้องรู้จักการแปรรูปแล้วก็การเพิ่มมูลค่า ให้กับต้นไม้แต่ละชนิด
ครับ
แล้วเงินมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองโดยที่เราบ่ต้องวิ่งไปหาเงิน
อืม ครับ
แต่ก่อน คือเปิดร้านเสริมสวยใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องอยู่กับสารเคมีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนจะต้องดิ้นรนทำงานเพื่อหาเงินแล้วก็มาซื้ออยู่ซื้อกินแต่ทุกวันเนี่ย
ครับ
ก็อยู่เฉยๆเงินวิ่งมาหาเราเสร็จแล้ว
โอ้
เราก็ปลูกทุกอย่างที่เราชอบกินนะคะ
ครับ
เราชอบกินอะไรปลูกแต่ว่า คนส่วนใหญ่เขามาเขาเห็นมันไม่เห็นมีอะไรให้กินใช่ไหม
<chuckles> ครับ
แต่ว่าของพี่อะคือพี่เป็นคนแบบ ไม่ชอบปลูกผักสลัดไม่ชอบปลูกของอะไรที่มันต้องดูแลเยอะ
อืม
พี่ก็จะปลูกเป็นพวกชะพูเนี่ย
ครับ
พี่ชอบกินแกงขั่วหอยขมเนาะ พี่ก็ปลูกชะพู ปลูกบอน <laughs> แกงบอนนี่ไงค่ะ
ครับ
คือกินเป็นอาหารพื้นบ้านเราอะค่ะ
อ๋อ
เราก็บ่ต้องเหนื่อยบ่ต้องดูแลถึงเวลาเราก็มาตัดไปแกงได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะบอนเขาก็อาศัยอยู่ในร่มรำไรก็ได้เนาะครับเนาะ
ใช่ อยู่แดดก็ได้อยู่ร่มก็ได้
ครับ
ก็คือให้
อืม
โคนต้นไม้นี่ก็คือจะใส่ดีปลีใส่พลู
ครับ
หมดทุกต้นค่ะ
โอ้ก็คือต้นไม้ที่อยู่ในนี้อย่างน้อยๆต้องสร้างประโยชน์ได้บ่ต่ำกว่าสองอย่างขึ้นไป
ในสวน ใช่ใช่สองสามอย่างสี่อย่าง
<chuckles> โอ้ยสุดยอดแรงครับ
<laughs> ค่ะ เนี่ ยก็จะเป็นการปลูกทุเรียน
อืม
ก็อยากกินทุเรียนคือเขาเนาะ
ครับ
เราพื้นที่หน่อยทำยังไงให้เรามีทุเรียนหลายก็ปลูกคู่กัน
อ๋อทุเรียนคูครับพี่น้อง
ประโยชน์ก็คือ ค่ะ
อืม
ประโยชน์ก็คือเวลาพายุมาต้นกิ่งก็จะได้ประสานกันเนาะค่ะ
ครับ
อืม
โอ้
แล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำที่เดียว
ครับ
อันนี้คือปลูกบ่ได้เลี้ยงแบบคุณหนูเนาะ ปลูกทุเรียนแบบหันหลังทิ้ง
<chuckles>
<laughs> ปลูกแล้วก็ ปลูกเขาบอกว่าปลูกเทคนิคปลูกปรุงดินแบบไหนอยู่นี่บ่ได้ปลูกขุดหลุมปลูกเลยแล้วแต่เธอจะอยู่นี่ก็เริ่มแตกยอดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
รอบข้างก็จะมีต้นอิหยังครับนี่
อันนี้ชบาเมเปิลค่ะ
อืม หลากหลายแรงครับพี่น้อง
เอาไว้อนาคตเราก็ตัดกิ่งชำ
<chuckles>
พวกมันเนี่ย นี่ก็ไอ้ต้นอะไรนะ หน่อไม้ฝรั่ง
โอ้ ให้มีทุกอย่างอีหลีครับพี่น้อง
ค่ะ
มีเลี้ยงไก่นำเนาะครับเนาะ
ค่ะอันนี้ก็ที่เป็นไก่ ได้รับความอนุเคราะห์มาจากท่านหัวหน้าภัคพลเจรีรัตน์ค่ะ
ครับ
จากศูนย์เขาหินซ้อนเนาะท่านเมตตาให้มา
เป็นไก่สายพันธุ์หยังครับ
ก็มาขยาย เป็นไก่เนื้อผสมไก่ไข่ค่ะ เป็นไก่
อ๋อ
ไก่เหลืองหางขาวผสมก็บาพีมัดล็อบค่ะ
ครับ
เป็นไก่ไข่ ผสมกันแต่ตัวนี้ออกมาแล้วแข็งแรงมาก
อืม ครับ
ไข่ดกแข็งแรงแล้วก็คือ ไข่รุ่นแรกๆเนี่ยจะฟองไม่ใหญ่
ครับ
แต่รอบหลังก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเหมือนเท่ากับไข่ตลาดอะค่ะ
ครับแล้วก็ต้านทานต่อโรคนำเนาะครับเนาะ
ใช่แข็งแรงบ่เคยฉีดวัคซีนเลยค่ะ
<chuckles>
ก็ปล่อยธรรมชาติเลยหนาแดงแป๊ด
ครับ กินไข่ก็ได้กินเนื้อก็ได้
ค่ะอย่างอาหารเนี่ยคือเราขังเขาไว้เนาะ เวลานั้นอาจเขาบ่ได้ปล่อยอ่ะมันก็จะเครียดใช่ไหมเราก็ไปแต่งกิ่งไม้อย่างเงี้ยค่ะพวกใบไม้กิ่งไม้ต่างๆเราก็เอามาใส่ให้เขากินอย่างเงี้ยได้จิกกินแบบคลายเครียด
ครับ ครับ
อาหารก็จะเป็นเศษอาหารที่เรามีอยู่ในบ้านเนาะกินเหลืออย่างเงี้ยแล้วก็ไปผสมกับแหนแดงแล้วก็ใส่ลำละเอียดให้เขาอะค่ะ
ครับ
ก็เป็นอาหารลดต้นทุน ก็บ่มีรายจ่ายค่ะ
อืม บ่มีรายจ่าย คือเราเน้นให้ลดรายจ่าย
ใช่ค่ะ
เนาะครับเนาะให้ได้
แต่ว่ามีรายได้ทุกวัน
แต่มีรายได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
อืม ดีแฮงครับพี่น้อง เบิ่งที่กับสวนเพิ่นงามๆนะครับจัดได้ดีแฮง มีฮอดต้นไผ่นะครับ
ค่ะ
ไผ่หยังครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นไผ่สร้างหม่นค่ะ
ไผ่สร้างมนต์
ไผ่สร้างหม่นค่ะ
อืม
ปลูกได้ประมาณ3 ปีค่ะตัวนี้
เฮาปลูกไว้นี่เพื่อ
เอาไว้ใช้ประโยชน์ <laughs> อยากใช้ไหมแต่ว่าชอบความสวยเขาก็อาจจะแบบขุดเหงาขายแบบขายต้นพันธุ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ประโยชน์ อืม ครับ อืม ครับ
ก็มีไผ่ดำติมอร์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ไผ่ดำก็มีเนาะครับ
ค่ะพวกเนี้ยทำเฟอร์นิเจอร์มันจะสวยค่ะแข็งแรงด้วย
ครับ
ค่ะ
หลากหลายแฮงครับพี่น้อง
ก็คือ แต่ก่อนเนาะจะทำเล้าไก่กับบ่มีไม้ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยคือบ่ปลูกเอง <laughs> ก็เลยปลูกเองดีกว่าเออแล้วอย่างน้อยๆเราได้มีไม้ไว้ใช้ประโยชน์อะค่ะอยากเอาไปทำข้างผักก็ได้
ครับ ครับแต่เราก็จะนำไปใช้เรื่อยๆบ่ให้เขาหลายจนเกินไป
ใช่ใช่ค่ะบ่ให้ล่าม
อืม บ่ให้ลาม
พยายามแต่งเอาไว้ค่ะ
ครับ โอ้
ตรงนี้ก็เอาไว้นั่งเล่น
<chuckles>
<laughs> ไว้คลายเครียด
นี่
หมู่ต้นไม้หมู่นี้ก็คือเอาไว้ขายทั้งหมดอะค่ะ
อืมเราก็ชำ
ชำไว้ตลอด
ไว้ได้
เชยกันไว้ตลอดค่ะ
ครับ
พอ
เพราะว่า
ขายไปแล้วก็ชำทุกวันคือเวลาว่างพี่ก็จะมาชำต้นไม้ไว้ขายเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ก็คือพื้นที่เราหน่อยแต่ว่าต้องให้มีรายได้ทุกวันนะคะ ก็จาก
สร้างรายได้
ใช่
เพื่อให้อยู่รอดแล้วก็
ใช่ค่ะ
พึ่งพาเจ้าของเนาะครับเอื้อยพี่
ใช่ แล้วมันบ่เหนื่อยมันทำเรื่อยๆแบบชิลๆอะค่ะสบายๆคือทุกวันนี้บ่ต้องทำอะไรมากแล้ว
ครับ ครับ
ผลจากการสร้างโมเดลเกษตรแปลงจิ๋วเนาะ6ปี6ปีกว่าๆ
6 ปีบ่ครับทั้งเบิดนี่
ก็ ค่ะ6ปี
6ปี
ก็คือค่อยทำบ่ได้ว่าปลูกพร้อมกันพึบทีเดียวเนาะ
ครับ
คือปลูกทีละอย่างสองอย่างเอาเวลาว่างจากร้านทำผมอะค่ะ
ครับ
คือวันสมมุติวันนี้บ่มีลูกค้าเนาะอะแวบออกมาสักหน่อยหนึ่งมาปลูกอันนี้หน่อยหนึ่ง4-5ต้นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
พอ6ปีผ่านไปอ้าวมันเป็นป่าเลยมันเต็มเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ได้กินได้ขายมาเรื่อยๆคือพี่มาอยู่ตรงนี้มันมั่นใจแล้วพอ5ปีเนาะ
ครับ
5ปีพี่มั่นใจปุ๊บว่าอยู่ได้แบบมั่นคงพี่ขายอุปกรณ์ทิ้งหมดเลย <chuckles> พี่บ่ทำแล้วเสริมสวย
ตอนนี้ปิดร้านแล้ว
ใช่ปิดถาวรค่ะทุกวันเนี่ย
<chuckles> ปิดถาวรเลย
ค่ะ
มาลงมือลุยเต็มที่ในสายเกษตรแล้ว
แม่นแม่นค่ะก็คือมันอยู่ได้แล้วเนาะแล้วแต่ก่อนน่ะก็คือ
โอ้
มันจะอยู่ได้ไหมเองก็ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆถอยอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่อยๆถอยแต่ว่าคือทำยังไงให้เราอยู่แบบมั่นคงก่อนแล้วเราค่อยออกหักดิบ
ครับ
<chuckles> อย่าไปหักดิบเลยอย่างงี้น่ะค่ะ
ครับ เราเคยมีคำถามกับเจ้าของบ่ว่า เราเฮ็ดนี่ แบบ เราสิไปรอดบ่จั่งซี้นะครับ
บ่ได้คิดค่ะ คิดแค่ว่า อยากมีกิน สมมุติเขามีมะพร้าวเนาะบ้านคนอื่นเขามีมะพร้าวอ้าวบ้านเราอะที่มันน้อยอะทำไมเราบ่ปลูกมะพร้าวไว้กินพี่ก็คิดว่าเราต้องมีมะพร้าวอยากกินมะม่วงเราก็ปลูกมะม่วง
ครับ ครับ
ให้มันมีหลากหลายทุกอย่างอะค่ะแต่
อืม
คือก่อนอื่นให้เจ้าของอยู่ได้ก่อน
ครับ
เรื่องเงินเรื่องรายได้ ค่อยคิดทีหลัง
เริ่มต้นจุดที่เรายืนได้นี่คือจุดใดครับ
ยืนได้เลยก็คือการขยายพันธุ์ขยายต้นพันธุ์ขายค่ะก็คือ
อืม
ตอนนั้นที่เปิดร้านเสริมสวยอยู่เนาะรายได้หลักก็คือร้านเสริมสวยเดือนหนึ่งก็ประมาณ20,000
ครับ
หมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย
ครับ
อันนั้นอยู่ได้แหละสบายๆเพราะว่าบ้านนอกมันบ่มีรายจ่ายหลายเนาะค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วทีนี้พี่ก็ทำหมู่นี้เสริมมาตั้งแต่ปีแรกๆเลยเนาะ
ครับ
พี่ก็ทำมาเรื่อยๆขายไปเรื่อย
อืม ครับ
พอขายไป มันก็กลายเป็นว่าเอาเดือนหนึ่งเรามีรายได้สองทางรวมกันเนาะมันเยอะมันเยอะก็อยู่ได้แล้วนะ พอผลสุดท้ายมา5ปีเฮ้ยอยู่ได้แล้วมันมาตรงนี้แล้วมันถูกทางเนาะมันสบายใจแล้วมันมีความสุขอะค่ะ
อืม
ก็เลยว่า
เรา
ออกดีกว่า <chuckles> ขายอุปกรณ์ทิ้งเลยเสร็จแล้วก็ไปอบรมกับอาจารย์กมลพรหมมากอยู่จังหวัดอุทัยธานีอะค่ะ
อืม
ก็เพื่ออยากจะไปเห็นแบบ เปิดโลกทัศน์ให้เจ้าของเนาะเพราะว่าบ่เคยไปอบรมกับไหนเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็อยากได้ความรู้บ้างแล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้อะค่ะ
ครับ ก็คือความรู้นี่เราต้องแล่นเข้าหาเลย
ใช่ๆ
พื้นฐานที่แรกนี่เรามีทางนี้บ่ครับ
บ่มีเลยค่ะ เป็นช่างเสริมสวยแล้วก็บอบบางมากบ่เคยขุดบ่เคยหยิบจอบหยิบเสียมแล้วก็บ่เคยขุดอะไรมาขุดคันล้อมรอบสวนครั้งแรกอะค่ะ
อืม ครับ
ขุดปุ๊บเลือดออกมือแตกเท้าแตกหมดเลยเย็นหมดเลยอะค่ะเดินเข้าห้องนอนตอนกลางคืนน่ะเอาขี้ผึ้งทาแล้วก็นอนหงายอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ก็คือแบบระบมอะ
ครับ
แล้วเราอ้อมตัวหมดเลยแบบนอนซมเลยแหละ ที่นี่
คิดว่าจะเลิกบ่ครับ
บ่เลิกคือใจนี่มันมั่นมาก
ครับ
มันมั่นแล้วมันมีคนที่เขาว่าเองเนาะเขาบอกว่า กูบอกให้มึงเลิกทำเถอะเกษตรน่ะ
ครับ
มันไปบ่รอดดอกอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็ ที่ก็มีนิดเดียวจะไปหาเที่ยวปลูกอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เองก็รู้สึกว่า เอ้าที่มีหน่อย มันต้องมีมันต้องอยู่ได้แหมทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นอะนะ
ครับ
เองก็เลยเกิด มานะมั่นบ่เลิกดอกยังไงก็ทำให้เจ้าของมีกินก่อนว่าเรื่องที่ขายก็ค่อยว่ากันอย่างเงี้ยนะพี่บ่ซีเรียส ทำแล้วมันจะสำเร็จไหมบ่รู้บ่ได้สนใจตรงจุดนั้นน่ะค่ะ
ครับ
ให้เจ้าของอยู่ได้
ขอแต่ลงมือทำเดี๋ยวช่องทางมันก็จะมาเองเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ การ
อ๋อ
ตลาดพี่ก็บ่มี
ครับ
เทคนิคการขายพี่ง่ายๆเน้นโชว์ของแต่ว่ารายได้มันมาทุกวันอย่างอ้อยดำอะพี่ขายแต่ก่อนพี่ขายกิโลละ200เนาะ
ครับ ครับ
อ้อยดำ ขายกิโลละ200ได้เช้าหนึ่งเช้าละ2,000เช้าละ1,500
อื
ทุกวันนะขายเฉพาะอ้อยดำ
ม ครับ
ส่งลูกค้า เพราะว่าจะ คนที่เขาจะรู้วิธีการไปเข้าตำรับยาอย่างเงี้ยค่ะยาสมุนไพรเนาะเขาก็จะ
ครับ อืม
มาเอาไป เข้าสูตรเขา
ครับ
ค่ะ
บัดอยู่ในสวนของพี่นี่อิหยังคือยอดสั่งสูงที่สุดครับ
อ้อยดำค่ะ
อ้อยดำ
อ้อยดำแล้ว หลังจากนั้นมาก็เป็นดีปลีแล้วก็พริกไทยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไผ่หลอด
ครับ
ก็คือมันขายดีทุกอย่างแหละขายได้ทุกอย่างเลย คือแล้วแต่ใครจะ ชอบของชนิดไหนเงี้ยอย่างหน่อกล้วยร้อยหวีเขาขายกันหน่อละ500เนาะพี่ก็ขายหน่อละ150
ครับ อืม
ใครจะเอาอะไรทักมาปุ๊บเนี่ยคือแงะให้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือแงะขายตลอด
โอ้ยสุดยอดแรงครับ
รายได้อย่างบ่ได้ก็วันละ500
วันละ500 เลยอย่างบ่ได้
เช้าหนึ่งเช้าหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ก็คือวันหนึ่งส่งของ2รอบเนาะ
โอ้ ครับ
แต่ว่าบ่ได้ขายอะไรแพงอะนะส่วนมากอย่างพวกดีปลีนี่พี่ก็ขายดีปลีพริกไทยอะถุงละ20บาท
ครับ
ขายอยู่แค่นี้แหละ เหมือนแบ่งปันกันปลูกอะค่ะ
อืม ครับ เป็นราคาแบ่งปันเนาะครับเนาะ
ค่ะ